ชาวบ้านรื้อเต็นท์ปิดครัวขู่ตัดน้ำเลิกช่วยเหลือทหารหลังเคลื่อนขบวนขอปักธงชาติไทยชายแดนแต่ทหารไม่ยินยอมข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังกลุ่มชาวบ้านจากพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรวมตัวกันที่บริเวณจุดตรวจชรบมากกว่า100คนเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย108ปีโดยชาวบ้านร่วมกันนำธงชาติมาร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและถือผืนธงชาติไทยยาว25เมตรแสดงออกเพื่อทวงคืนแผ่นดินไทยจากปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยไทยบริเวณบ้านเปรยจันทร์ฝั่งกัมพูชาตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วโดยมีจุดมุ่งหมายนำธงชาติไทยไปปักที่บริเวณหลักเขตแดนที่ 42-43 ชาวบ้านหนองยาแก้วซึ่งมีชาวบ้านจากอำเภอพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเดินทางมาร่วมแสดงพลังเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์รวมกันประมาณ 200-300 คนได้เดินขบวนกันถือธงชาติไปที่บริเวณจุดตรวจจตส33ถนนสีเพนโดยมีกำลังทหารและเจ้าหน้าที่ทหารพรานเข้าสกัดไม่ให้ขึ้นไปบนถนนสีเพนกระทั่งมีการส่งแกนนำประกอบด้วยนางวราพรทองอดีตผู้นำหมู่บ้านและนายจิตประสงค์เพชรจิตอดีตกำนันตำบลโคกสูงเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเบื้องต้นมีมติร่วมกันว่าให้เดินทางไปได้คนละครึ่งทางโดยให้ส่งตัวแทนไปได้แค่บริเวณไร่อ้อยที่นาของผู้ใหญ่บ้านและทางทิศตะวันออกของถนนสีเพนก่อนถึงแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงประมาณ 400-500 เมตรแต่ทหารกลับคำไม่ยินยอมให้ชาวบ้านขึ้นบนถนนสีเพนโดยอ้างคำสั่งผู้บังคับบัญชาสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนางวราพรอายุ 63 ปีอดีตผู้นำหมู่บ้านหนองยาแก้วกล่าวว่าชาวบ้านไปขอปักธงเพื่อแสดงออกแต่ทหารไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่เป็นไรโดยชาวบ้านจะไม่ทำอาหารให้กินแล้วหลังจากวันนี้เราจะปิดครัวหนองยาแก้วถ้าผู้ใหญ่รับผิดชอบได้ก็ทำไปแต่ก็หมดแรงกันแล้วเพราะชาวบ้านไม่มีใครเอาด้วยแล้วไม่มีปัญญาไปหาขอของมาทำให้แล้วต่อจากนี้ชาวบ้านจะไม่ช่วยทหารแล้วข่าวคราวอะไรก็จะไม่ให้แล้วและป้าก็จะตัดน้ำไม่ให้ทหารใช้น้ำกับป้าอีกโดยจะให้ลูกน้องไปตัดออกเราทั้งโมโหทั้งโกรธเพราะทหารไม่ความร่วมมือกับชาวบ้านเลยก็แค่วันเดียวเราขอแค่ตอนแรกเราจะไปปักที่แนวลวดหนามที่ทหารวางไว้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงทหารบอกไม่ได้ทหารให้ถอยออกมาถึงบังเกอร์คุณกันก็ไม่ยอมงั้นไปแค่3แยกที่ผู้ใหญ่บ้านจะเข้าไปถ่ายรูปและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และไม่ปักธงทิ้งไว้กลัวใครมาเหยียบธงเราตอนแรกยินยอมให้เข้าไปได้แต่ตอนหลังมาบอกว่าไม่ให้เพราะนายสั่งทำให้ชาวบ้านเสียความรู้สึกมากๆคนที่เอาโรงทานมาให้วันนี้เขาเจอแบบนี้บอกว่าเขาจะไม่มาทำให้ทหารแดกจะทำให้แต่ประชาชนกินเพราะเขาน้อยใจเพราะเขาก็เดินถือธงไปด้วยป้าวราพรกล่าวนายจิตประสงค์อดีตกำนันตำบลโคกสูงกล่าวว่าเราแสดงออกซึ่งไม่น่ากลัวอะไร และเราก็ไม่ได้เข้าไปถึงจุดนั้นที่เป็นแนวลวดหนามทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่พอใจทำให้มีเงื่อนงำว่าคุณมีอะไรไหมกับพื้นที่ชายแดนตรงนี้มีอะไรปกปิดอยู่ไหมถึงไม่อยากให้ชาวบ้านเข้าไปคุณจะบิดเบี้ยวไปทำไมน่าจะให้เราไปแสดงปฏิกิริยานิดนึงซึ่งน่าจะให้พวกเราไปแสดงออกกันบ้างมีแต่เขมรปล่อยให้คนเขาเข้ามาทำได้แต่ของเราไม่มีโอกาสให้ทำมองภาพรวมเขามองว่าคนไทยไม่มีอะไรแต่มันทำได้แต่คนไทยทำไม่ได้รู้สึกไม่มีกำลังใจผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเย็นเวลาประมาณ 17:30 น.ได้มีกลุ่มชาวบ้านหนองหญ้าแก้วได้เข้ารื้อเต็นท์และเก็บโต๊ะเก้าอี้และอุปกรณ์การทำครัวต่างๆเพื่อนำส่งคืนให้เสร็จสิ้นหลังแกนนำตกลงกันว่าต่อไปหลังจากนี้จะไม่มีการตั้งโรงครัวเพื่อทำอาหารส่งให้กับทหารแนวหน้าอีกแล้วโดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปส่วนด่านชรบจะมีเฉพาะชรบเขาดูแลจุดตามคำสั่งอำเภอเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ